สวัสดีครับ เดี๋ยววิดีโอนี้มาดูกันนะครับ อย่างที่เมื่อวานผมแนะนำในเรื่องของการใส่ไอคอนไปเนาะตัวไอคอนของเว็บเรานะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ถ้าสมมติว่าเราทำเว็บแบบหลากหลายนะครับ แต่ว่าต้องการจะแบ่งแยกในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์ของเรานะ เป็นหลาย ๆ ประเภทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดอะไรเงี้ย จริง ๆ นะตรงนี้เนี่ยก็แบ่งได้นะครับคอนโดทาวน์เฮาส์ทาวน์โฮมนะครับ poolvillar อะไรพวกนี้สามารถใส่ได้แล้วก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในกรณีที่แบบว่าอ้าวใส่ไปแล้ว แต่ว่าดันลืมนะครับ จะทำยังไงดีนะ มีอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าสมมุติว่าผมเลือกเป็น ผมลองหาคำว่า poolvillar นะครับ pool นะครับ แบบนี้นะ เป็น poolvillar นะครับ นี่แบบนี้ เขาก็จะแสดงในส่วนของตัว poolvillar มานะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เว็บของเรานะครับ มันสามารถกดค้นหาได้นะ เช่นสมมติว่า POO นะครับ นี่นะ POOL นะ กด enter ไปนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ คอร์สทำเว็บแบบนี้นะครับ เป็นนายหน้าอสังหานะ ก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เว็บ cap.kd นะครับ หรือว่าข้างล่างวิดีโอเนาะ ก็มาที่ pool นะครับ แล้วก็กดค้นหาไป จะสังเกตว่าตรงนี้เนี่ย ในส่วนของตัว Search ของเรานะครับ จะเจออยู่ 2 อันนะครับ ตรงนี้นะ จะเจออยู่ 2 อันนะครับ ให้เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นชื่อหรือว่าอาจจะเป็น detail นะครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ แต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือว่าในกรณีที่เราเพิ่มนะครับ ในส่วนของตัว feature นะครับ feature นะครับ feature ลงมาลงมาลงมานี่ feature นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เมื่อวานเราเพิ่มไอคอนไปเนาะ เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวอยู่ไหนนะ swimming pool นะครับ หรือว่าเลือกบ้านที่มีแต่สระว่ายน้ำอย่างเดียวนะครับ เหมาะมากกับคนที่แบบว่าทำอสังหาริมทรัพย์ประเภทแบบว่า poolvillar นะครับ หรือว่าเป็นบ้านให้เช่านะ ก็เลือกแต่ swimming pool มานะ ถ้าเมื่อสักครู่นี้เวลาที่เรา search เนี่ยจะโชว์แค่ 2 อันเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัว swimming pool นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าเรา search นะครับ จะเจอมากถึง 48 property เลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือเป็น feature ที่เราเลือกของบ้านหลังนั้นๆนะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในรายละเอียด เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในชื่อนะ แต่ว่าเช่น สมมุติว่าหมู่บ้านโครงการตึ๊ดๆๆแต่ว่ามี poolvillar หรือว่ามีสระว่ายน้ำด้วยนะครับอ่ะถ้าสมมุติว่าเราต้องการทำแบบนี้จะทำยังไงนะครับ อันเนี้ยผมทำไว้ให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มไปในคอร์สให้นะครับ ก็ใครที่อยู่ในคอร์สแล้วเดี๋ยวเข้าดูได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มให้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สนใจคอร์สเรียนนี้นะ ก็มาดูที่นี่ได้นะครับ ถามว่าเอ๊ะทำไมมันอัปเดตหรือว่าอัดวิดีโอบ่อยจังนะครับ เพราะว่าตัวแทนหรือว่าเพื่อนๆนายหน้าที่เข้ามาเรียนนะครับ เขาจะมีในส่วนของตัวทรัพย์ที่ต่างกันนะ บางคนเนี่ยจะเน้นที่ที่ดินระดับพันล้านเป็นต้นไปนะครับ ระดับพันล้านเป็นต้นไปนะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าบางท่านเนี่ยมีแต่ที่หรือว่าเป็น poolvillar ให้เช่านะครับ การที่ทำแบบนี้เนี่ยผมมองว่าก็ใช้งานง่าย แล้วก็ของเว็บเราเองเนี่ย ผมว่าถ้าใครมี listing ไม่เกิน1,000นะครับ แล้วก็ทำตามคอร์สที่สอนนะครับ ก็คือสามารถใส่ได้หมดแน่นอนนะครับ หรือจะใส่เพิ่มก็ได้นะ โอเค ใครสนใจคอร์สนี้นะครับ ก็สามารถกดดูตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ใครที่อยู่ในคอร์สเรียนนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปเพิ่มไว้ให้เนาะเป็นส่วนเพิ่มเติมนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าจะให้ทำให้เลยก็มีเหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ